ผมอยากเห็นเทสลาคำว่าเทสลาเนี่ย คุณเคยดูหนังเรื่อง Big Short ไหมครับ
ครับไม่เคยครับ
ไม่เคยครับเอาจริงป่ะครับ จริงป่ะครับ
จริงเหรอครับ
Big Short เป็นหนังเกี่ยวกับวงการหุ้นเนี่ยครับ เรื่องนี้ครับ ผู้เล่นเนี่ยเยอะมากเลยนะ มีดังๆทั้งนั้นเลย เป็นหนังที่เขาคนนี้ครับ คนนี้และตัวจริงเขาก็หน้าตาคล้ายๆนะ คือสี่คนนี้เขาไปเจอจุดผิดสังเกตตอนปี 2009 เกี่ยวกับบ้าน อสังหาที่เป็นฟองสบู่ เขาคิดว่าการที่อสังหาสร้างบ้านขึ้นมา แล้วเอาบ้านอ่ะขายให้ใครก็ไม่รู้ แต่มีคนซื้ออย่างเช่นบางคนแบบทำงานไม่น่าเชื่อถือทำงานกลางคืนก็ซื้อบ้านได้ แล้วไม่ใช่หลังเดียว 3-4 หลัง แล้วถามว่าทำไมเกิดอย่างนั้นขึ้นได้ หนังก็จะปูว่าคือเขาเอาหนี้เสีย มีธนาคารหนึ่งไปซื้อหนี้เสีย มาบริหารจัดการ และบอกว่าเป็นหนี้ลูกค้าชั้น
ครับ
A จนแบบอสังหาเฟื่องฟูมาก แต่เขาอะไอพระเอกเขาก็แบบเห็นว่ามันไม่ใช่ไม่จริง ไม่มีคนผ่อนหรอก น่าจะหลุดเยอะ เขาก็อุ้มอุ้มอุ้มกันปึ้ง แล้วฟองสบู่แตกที่เป็น hamburger crisis แล้วเขาก็ short หุ้นไว้เยอะมากในหนังเนี่ยไอพระเอกคนเนี้ยที่เป็นคนเนี้ยเนาะไม่ทำอะไรเลยเป็นผู้จัดการกองทุนไปขอ short หุ้น เยอะมาก ในตอนนั้นเนี่ย ตลาดเหมือนกับเทสลาตอนเนี้ย หุ้นมันขึ้นแบบ มันกู short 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 กองทุนเขาก็ติดลบเยอะมาก จนจะโดนไล่ออก แล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันก็ถึงเวลา เรื่องแดงปึ้งคนในหนังมันก็เปลี่ยนวิธีการเล่านะเหมือนกับเปลี่ยนกันแล้วว่าทุกคนเดือดร้อนกับตลาดหุ้นมาก ตกตึกฆ่าตัวตายหรืออะไรเงี้ยคนนี้รวยอยู่คนเดียวมูลค่าที่เขาได้ไปเยอะมาก และในตอนหลังอะผมชอบตรงนี้คืออยากให้นักเคไปดู คือมันมีคนเดียวที่ได้รับผลประโยชน์และคนอื่นเขาเดินออกไปนอกถนนแล้วทุกคนแบบ
เอาเสียใจหมด
แบบคือแบบว่าวิกฤตแบบเป็นนู่นนี่นั่น ผมก็เลยแค่แอบมาคิดว่าถ้าวันหนึ่งโควิดโรคโควิดเนี้ยถูกกลุ่มหนึ่งปล่อย <laughs> ปล่อยเชื้อปล่อยข่าวปล่อย อะไรเงี้ยมาเขาได้ผลประโยชน์เต็มๆแต่เศรษฐกิจคนอื่นๆอย่างที่เราเป็นอยู่เงี้ยบางธุรกิจล้มเหลวอิงเรื่องจริงแต่ก็เติมแต่มันมีมุมคิดไม่ได้คนไม่ได้ดูหุ้นอาจจะดูยากนิดนึง เนี่ยครับก็มันเข้าใจง่ายเงี้ย เกมฉวยโอกาสความรวยไมเคิลเบอร์รี่คนนี้ยังมีตัวตนอยู่ไมเคิลเบอร์รี่แล้ววันนี้เขาออกมาประกาศว่าเขา short เทสลาคือเขาไม่ได้เก่งขาขึ้นเนี่ยเขาเก่งขาลงอ่ะผมว่าคนนี้ถ้าวันหนึ่งเกิดระยะยาวๆแล้วเขาทำสำเร็จครั้งที่2ครั้งที่3ได้นะแล้วมันเป็นจริงนะผมว่าเขาต้องมีกลศาสตร์อย่างหนึ่งคือคนนี้อาจจะเป็นบิดาทาง short ก็ได้ <laughs> อย่าลืมนะว่าขาขึ้นมันใช้คนหลายๆคนแต่ขาลงใช้คนคนเดียวที่รู้เรื่องนะคนรับผลประโยชน์สมมุติว่าขาขึ้นอาจจะมี 80% ที่ได้รับผลประโยชน์ในหุ้นขาขึ้น
ครับ
ทั้งกองทุนทั้งรายย่อยทั้งอะไร แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างมันมีสองขาเนาะ
อืม
ขาลงผมก็เลยบอกว่าขาลงเขาอาจจะมีคนที่ได้รับผลประโยชน์เพียงไม่กี่คนผมรู้สึกว่าผมซื้อ short แล้วผมอยู่ได้ไม่นานอะตัวอย่างเช่นกำลัง short ทองอยู่ตอนเนี้ย
นะ
โอเคครับ สวัสดีครับ